อ่ะ ยิ่งยงคืออะไรอ่ะ อ่ะ อันนี้คืออะไร
เอาครับ
ว่ามันเป็นอะไรอ่ะ
วิธีถอดเพลาขับ
แค่นี้เหรอ
อืม อย่างนั้นนะ
อาการเป็นไงอ่ะ
เกียร์มันหวาม
เกียร์หวามเหรอ อันนี้คือเราต้องทำยังไง
เนี่ย รับเอาผู้กองมาด้วยอย่างเงี้ยเนี่ย
สวัสดีค่ะพี่
อ่า
แล้ว
อ่าปัญหาที่เกียร์มันหวาม เกียร์โฟวิน
โอเค เป็น เป็นอะไรอ่ะ
ประกับล็อกเกียร์ ขึ้นลงไอ้ตัวนี้สองตัวนี้
อันนี้ ประกับเหรอ
อืม
ตัวนี้เรียกว่าอะไรอ่ะ
ฟินกับประกับ
อ๋อเส้นกับประกับ โอเค โอเค อันใหม่กับอันเก่า โอ้โหเยอะแต่
อันนี้เปรียบเทียบเนี่ย before after
โอเค รู้แล้ว อ่ะ
แสดงว่าใกล้
เช็ค
อ๋อ
แล้วมั้ง
ใช่ไหม
เนี่ย เนี่ยให้ยกหน่อย
ยกขึ้นหรือยกลง
กดลง กดลง
อืม
ลองงัดขึ้น อืม
อืม
โอเคแค่นั้น
แค่เนี้ย เข้าแล้วใช่ไหมเนะ
อืม
ไอ้คนนี้กลับมาอยู่บ้าน มันมันมันทำธุรกิจส่วนมากจะเป็นภาคเหนือไงมาจากกรุงเทพโอ้โหกว่าจะมาถึงค่าน้ำมัน
ปัญหาลุกลาม
อืม ปัญหาลูกหลาน
อืม
ตายต่อ
ใคร
ประกับไง
ติดกุโล
ถ้าเกี่ยวอะไร
สังเขียวก็ไม่มีครับมันต้องใช้สะพานยาวมันมันไม่ถึง
โอ้ย
จะเปลี่ยนสะพาน เอาเอาท่อลงไปอีกไง
เอาลงอีกดิ
เออสายพานอยู่นั่นมีแล้วอ่ะ
ผมเปลี่ยนใหม่มันยาวไม่พอ
สายพานยาวไม่พอ
ผมจะเอามาแล้วแต่พานผมจะเอาเชือกไปรับพ่อ